ครับเดี๋ยวเราไปชมเกมแข่งขันกันต่อในแต่ก็ยังไม่พ้นอันตรายนะครับเป็นจันทบุรีลุยต่อเนื่อง ปฏิพัฒน์คำสัตย์ เบิร์นต่อให้วันเดอร์หลุยยิงข้ามคานออกไปนะจังหวะนี้โอ้โหทำกันสวยทีเดียวนะครับวรวุฒิสถาพร เตะเปิดเกมขึ้นมานะวันบอลมาที่จอโปโลพัก ไปดูจังหวะฟรีคิกลูกนี้ของฝั่งทีมเยือนเฉียวบอลยิงทันทีครับโอ้โหบอลมันเฉียดเสาออกไปนะแต่ผู้ตัดสินมองว่าเป็นการฉลับนะครับทางฝั่งผู้มาเยือน
พร้อมยัง เอายัง เพราะว่าพี่ไม่ได้ดูจอนี้
มาซานูใช้ความเร็วเข้าไปนะครับจ่ายต่อให้อังเดหลุยเปิดลึกเข้าไปเลยจอโปโลฮะ แต่ไม่พ้นอะไรเตะก็ยิงข้ามคานออกไปอีกนะครับ ฟรีคิกลูกนี้หยอดก็มา ไปถึงปฏิพัฒน์ด้วยนะครับโอ้โห ทำได้ดีนะเสียอีกนะเป็นบอลโต้กลับของอยุธยายูไนเต็ด แทงสวยทีเดียวนะครับเป็นอังเดหลุยหลุดขึ้นมาแล้วอังเดหลุยยิงนะนี่โอ้โห แต่ประสิทธิ์พดุงโชคนะครับยังปัดไว้ได้แบบปลายมือจริงๆนะครับลูกนี้แทงบอลของพระคพลบุญช่วยนะครับแล้วก็ไหลให้กับทางด้านอังเดหลุยนะครับทะลุช่องขึ้นมาเลยนะครับจังหวะยิงเนี่ยเหมือนจะแบบเสียจังหวะไปนิดนึงนะแต่แกก็ยังยิงได้ดีนะครับแต่ที่ดีกว่าคือประสิทธิ์พดุงโชคฮะที่ยังเหินปัดลูกนี้ไว้ได้แบบปลายมือจริงๆ แต่ยังไม่พ้นอันตรายแน่นอนนะครับ เล่นชิงกับทางด้านอังเดหลุยสวยฮะและแข็งด้วยฮะโอมาซานูได้ยกเข้าไปโอ้โหลูกนี้แต่ยังติดอังเดหลุยยิงสวนทันทีก็หลุดกรอบออกไป เปลี่ยนสลับกันกับปฏิพัฒน์แล้วนะฮะธีรยุ ยกให้กับวันเดอร์หลุยพลิกได้ดีฮะจังหวะนี้โดนวรวุฒิทั้งเหนียวทั้งดึงแต่ไม่ล้มฮะ วันเดอร์หลุยทำยังไงไปกลางประตูแล้วยิงทันทีฮะโอ้โหแต่ลูกนี้มันยังหลุดกรอบออกไป พงธวัฒน์เล่นให้กับสกลวัฒน์ เตะขึ้นมาไม่ดีฮะอันตรายแน่นอนกันพลลองยิงเลยโอ้โห โอ้โหแกไม่หมดแรงมากเลยหรือไงนะครับไหลต่อลูกนี้ไม่ล้ำด้วยนะครับอังเดหลุย จ่ายต่อให้โอมาซานูจะยิงหรือจะจ่ายเลือกยิงฮะโอ้โห จังหวะนี้เนี่ยมีเพื่อนรออยู่ พงรวิทย์เปลี่ยนแกนมานะครับ จังหวะนี้โอ้โห สวยฮะพงรวิทย์จังหวะนี้ก็ชิ่งไม่ดีอีกครับแต่วันเดอร์หลุยยังมาแก้ไว้ได้วันเดอร์หลุยไปเองฮะวันเดอร์หลุยหลบหนึ่งหลบสองแล้วทำไง ไหลต่อให้มารยอนไม่ได้ยิงแต่ส่งให้เพื่อนฮะโอ้เรียบร้อยฮะเรียบร้อยครับ นะเป็นพงษ์รวิทย์จันทวงศ์นะครับ ที่ยิงให้จันทบุรีขึ้นนำสำเร็จฮะ ไปดูภาพช้าอีกครั้งหนึ่งนะวานเดอร์หลุยส์เนี่ย-1 -2นะครับแล้วแปะต่อให้มารยอนเนี่ยต้องชมจริงนะครับว่าเขาปาดคืนมาอย่างสวยเลยนะครับ และที่เหลือของพงษ์รวิทย์เนี่ยไม่มีอะไรมากนะครับนอกจากส่งบอลให้เข้าสู่ก้นตาข่ายนะครับ อดีต เรียกว่าเคยไปฝึกฝีเท้าที่เซเรโซมาแล้วด้วยนะสำหรับดาวเตะวัยรุ่นวัย 23 ปีคนนี้นะครับก็เป็นสัญญายืมมาจาก BG ปทุมยูไนเต็ดนะมาชมเกมการแข่งขันกันต่อดีกว่านะครับ สวยสดงดงามนะครับประตูนี้นะครับ สกลวัฒน์เปิดขึ้นมา ทำชิงกันสวยนะครับ นัทชัยนะเปิดเข้ามาโอ้โห ไม่บอลอะไรปาติกโบต้าเตะสวนไปก็เหินข้ามคานออกไปฮะ เป็นวรวุฒิสถาพรจะรับหน้าที่ทุ่มไกลเข้ามาครับทุ่มไกลเข้ามาในกรอบเขตโทษไปติดจันทบุรีนะครับผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรนะครับ วันนี้ได้พลิกด้วยนะชาพรมสมบูรณ์หยอดไปที่เสาไกลโอมาซานูทำยังไงโขกกลับมาก็ไม่ถึงฮะติดแพทริกโบต้า จังหวะนี้ยิงสวนนั่นทีฮะโอ้โห แต่ จังหวะที่เหมือนจะเข้านะประสิทธิ์ประดุงโชคเนี่ย ไปชมจังหวะนี้ครั้งหนึ่งนะจังหวะลองสับไกลจากนอกกรอบเขตโทษเนี่ยบอลมันทำท่าจะเข้าอยู่แล้วนะมันปลายมือจริงๆนะครับ โอ้เป็นเซฟจะแจ้งหนที่2ของประตูมือเก่ารายนี้นะครับ ลูกนี้แยกมาสวยครับ โอ้โหแต่ไม่ได้ยิงฮะ วันเดอร์หลุย โอ้ วันเดอร์หลุยลองยิงเองนะครับก็ยังไปเข้ามือภูดลพลสงคราม เนี่ยแต่ยังมาช่วยแก้อ้าวกลายเป็นเสียบอลไปเลยนะครับ โอมาซานูไหลต่อ ได้โยนเข้ามาเหมือนกันนะครับ ไปโอ้โหถึงด้วยครับและเรียบร้อยเลยนะครับ เป็นจังหวะบอลเนี่ยปิ้นไปปิ้นมานะแล้วมาเข้าทางโอมาซานูนะครับที่ยิงส่วนตัวเข้าไปเลย นะครับ จ่ายคืนจากกลางสนามเนี่ยครับแล้วบอลมันมาถึง ได้เปิดนะครับของแข้งเทของทางฝั่งอยุธยายูนะครับ เนี่ยสกัดไม่ดีนะแล้วมันมาเข้าทางนะโอมาซานูยิงสวนเข้าไปเลยฮะ เป็นตวัชชัยจิตวงศาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะจังหวะสกัดสุดท้ายที่มันแป๊กนะครับ เนี่ยฮะ ไม่ใช่นะไม่ใช่ธวัชชัยจิตวงศานะเป็นอดิศักดิ์ซอสูงเนินนะครับ ในแนวรับเนี่ยมีแค่จองเมงโอแล้วนะครับ ทุ่มมาได้โมงด้วยนะครับและจังหวะนี้ยังไงนะครับโอ้บอลไม่ไปไหนนะไปเข้ามือประสิทธิ์นะ ประสิทธิ์ก็เล่นเร็วไม่ได้นะครับ พยายามทุ่มออกมา และหมดเวลาการแข่งขันเลยนะครับ โอ
หมดเวลาการแข่งเสมอกันไปครับไป
้ สู้กันด้วยแท็กติกวิธีการเหมือนกันนะครับและจบเกมเนี่ยเสมอกันไป 1-1 นะครับ
90 นาที 1-1 ครับแบ่งไปคนละ1 แต้มด้วยกัน